สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับอ.เดชนะฮะเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาชมพิพิธภัณฑ์นะครับซึ่งถือว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับพิพิธภัณฑ์ของวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับที่อำเภอธาตุพนมนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปชมนะครับว่าด้านในนี้มีอะไรกันบ้างครับ ครับ บอกก่อนนะฮะหลายท่านที่มาวัดพระธาตุพนมนะครับไม่ได้เข้ามาภายใน ศูนย์การเรียนรู้นี้นะครับ ศูนย์การเรียนรู้นี้นะครับจะมี วัตถุโบราณนะครับเช่น อิฐนะฮะของพระธาตุพนมเดิมนะครับองค์เดิมที่ที่ยังอยู่นะครับ นะนอกจากนั้นนะครับเนี่ย อิฐต่างๆนะครับแล้วก็ภาพ จำลองนะครับ องค์จำลอง นอกจากนั้นยังมีไหดินนะฮะ ไหดินแล้วก็ภาพก่อน พระธาตุพนมที่จะ โค่นล้มลงนะครับ ใน วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีตรงกับวันขึ้นเก้าค่ำนะครับปีเถาะเนาะ นะ ในวันที่พระธาตุพนมนะครับได้พังทลาย ล้มลงนะครับ อันนี้ก็แนะนำนะครับท่านใดอยากจะมาเที่ยวนะครับ ก็เชิญเข้ามาด้านใน นะครับ ด้านหลังเนาะด้านหลังถือว่าเป็นด้านหลัง นะครับพระธาตุพนมนะครับด้านหลังองค์พระธาตุพนมนะครับ เนี่ยซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่พบนะครับบูชาบริเวณลานพระธาตุพนมด้านฝั่งตะวันออกนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับอันนี้ก็เป็น หินแก้วผลึกนะครับที่พบอยู่ใน ฐานขององค์พระธาตุพนมองค์เก่านะครับพบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ เหล็กไหลเหล็กไหลเปียกนะครับแก้วหินผลึกต่างๆนะครับที่พบ นอกจากนั้นนะครับยังมีดอกไม้เงินดอกไม้ทองพระราชทาน นะครับ ยังเก็บรักษาเอาไว้นะครับ ต้นเงินต้นทองดอกไม้เงินดอกไม้ทองพระราชทานนะครับ ยังถูกเก็บรักษาเอาไว้เป็นอย่างดีนะครับ พระพุทธรูปเก่านะครับ วัตถุมงคลเครื่องของใช้ต่างๆ เดี๋ยวเราจะไปพาทุกท่านนะครับไปชม ในจุดต่างๆนะครับ นะอันนี้ผง ตะกั่วชนวนประดิษฐาน ของเก่าทั้งนั้นนะครับอยู่ในพระอุรังคธาตุนะครับ ชิ้นส่วนสำริดซึ่งบรรจุอยู่ในพระองค์พระอุรังคธาตุนะ อยู่ในส่วนนี้นะครับ ต่อไปเราจะขึ้นชั้นสองนะครับขึ้นไปดู วัตถุโบราณนะครับที่อยู่ชั้นสองนะครับ ขึ้นไปดูกันเดี๋ยวน้องน้องต้นบุญพาขึ้นไปครับไปเลยน้องต้นบุญไปเลยลูก น้องต้นบุญไปแล้วครับ วันนี้เรามีไกด์เป็นน้องต้นบุญนะครับ เมื่อขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับ ของพิพิธภัณฑ์นะครับเนี่ย อันนี้คือพระธาตุพนมจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีระเบียงนะครับระเบียง ออกไปชมได้ลานจอดรถอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ มาชมนะฮะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปทองเหลืองปางมารวิชัยศิลปะล้านช้างนะครับ อันนี้เป็นพระพุทธรูปไม้นะครับ สันฐานยืนนะครับเนี่ยพระพุทธรูปไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูป เงินผสมทองเหลืองปางมารวิชัยนะครับ เทวรูปไม้ต่างๆนะครับ ก็ ยังคงรักษาเก็บเอาไว้นะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเก่านะครับสมัยล้านช้าง นะหลายร้อยปีนะครับ สังเกตนะฮะ ถ้าเป็นพระพุทธรูปในศิลปะล้านช้างนะครับ จะสังเกตฐานของพระพุทธรูปนะครับจะเป็นฐานสูง นะครับเนี่ย เช่นองค์นี้น่าจะเป็นพุทธรูปสำคัญด้วยซ้ำไปนะครับ เป็นพระพุทธทองเหลืองสมัยปางมา ลักษณะปางมารวิชัยนะครับศิลปะล้านช้างฐานสูงนะครับ เราจะดูเป็นพุทธศิลป์ได้เลยนะครับพุทธศิลป์ เป็นเป็นพระพุทธรูปสำคัญนะครับหลายๆรูปหลายๆองค์นะครับเนี่ย นะฮะสำริดนะครับองค์นี้เป็นสำริด นะครับ ดูนะ มีไหไหโบราณ พระพุทธรูปสำริดนะครับ จะเก็บรักษาไว้นะครับ ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ท่านที่มาก็ เรียนเชิญนะครับ มาชมนะ นะโอ้มาในห้องนี้ครับ ห้องนี้เป็นฆ้องนะครับ เป็นฆ้อง เป็นกองมโหระทึกนะครับ กองมโหระทึกนี่ถือว่าเป็น กองโบราณนะครับทำน่าจะสำสำริดนะครับ นะครับ กองมโหระทึกเป็นกองโบราณนะครับเป็นกองเรียกฟ้าเรียกฝน เป็นกองที่ใช้ในพิธีกรรมนะครับปัจจุบันนี้ยังใช้อยู่นะครับในราชสำนักไทยก็ยังใช้อยู่นะครับ กองมโหระทึกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพระพุทธรูปต่างๆนะครับที่ น่าจะเป็นชาวบ้าน ได้ถวายเก็บรักว่าและเก็บรักษาไว้เป็นของโบราณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฆ้องเป็นกอง อันนี้ก็ ของทองเหลืองนะครับ ระฆังนะครับสันฐานต่างๆนะครับท่านก็เก็บรักษาไว้นะฮะ นี่ฮะการใช้กองมโหระทึกนะครับเขาจะใช้ในพิธีกรรมนะครับ กองมโหระทึกเป็นกองแห่งพิธีกรรม ใน งานพิธีในการ ทำพิธีกรรมต่างๆนะครับที่สำคัญนะครับ เข้ามาในห้องนี้ครับ ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งครับ ที่มีพระพุทธรูปเก่านะครับ พระพุทธรูปเก่าเต็มไปหมดเลย สวยๆทั้งนั้นนะครับ พระพุทธรูปเก่าไม่ว่าจะเป็นทองเหลืองพระพุทธรูปบุ นะครับอันนี้น่าจะเป็นบุเงินนะครับ พระพุทธรูปบุเงินคำว่าบุก็คือจะด้านในจะเป็นไม้นะครับ เป็นไม้แกะสลักแล้วก็เอาแผ่นเงินมาแผ่นเงินที่รีดให้เรียบแล้วมาบุ มาบุมารีดให้ สนิทกับ องค์พระนะครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะนี้บาทโบราณ บาทเก่านะครับบาทเก่าโบราณบาทเงินสมัยล้านช้างแล้วก็สมัยรัตนโกสินทร์นะครับ พุทธรูปหินนะครับพุทธรูปดินเผานะครับดินเผาครับ ก็ หลายอย่างนะครับที่เคียบุรี เชี่ยนหมากเชี่ยนภูนะครับอยู่ในนี้ นะครับ มีเยอะนะครับเยอะเลย ดอกไม้เงินดอกไม้โอ้ อันนี้ เป็นเงินตราโบราณนะครับท่านก็เขียนปีเขียนพศไว้ด้วย เขียนปีเขียนพศ เขียนรูปทรงรูปแบบรูปลักษณ์ต่างๆนะครับ อืมกำไรก็มีนะครับเงินหางก็มีเนาะ เงินหางก็คือเงินที่เป็นแผ่นนะเห็นไหม เด็กสมัยใหม่โบราณก็จะไม่รู้จักละ เงินหางนะครับเนี่ยเป็นแผ่น เงิน โบราณนะครับ รีดเป็นแผ่นนะ อืม ครับก็ถือว่า เป็นการเก็บรักษานะครับ ของเก่าของโบราณ นะครับเอาไว้มากมายเลยนะครับ พระพุทธรูป หลายยุคหลายสมัยด้วยกันนะครับ นะ โอ้ นี่น่าจะเป็นฉัตรนะครับ อืม นะครับ เดี๋ยวเราดูไปต่อก็แล้วกันนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับดูต่อเนื่องไปนะครับอืม ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ตัวนี้เป็นศาสตราวุธนะ ถือว่าเป็นศาสตราวุธมีไม้เท้าด้วยนะครับ ศาสตราวุธโบราณ เห็นสะดุดตาก็เป็นดาบซามูไรว่างั้นนะครับก็เขียนมานะ ว่าดาบซามูไร สร้างปีหนึ่งคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสามนะครับ ดาบจากลาวนะครับศิลปะเนาะ เป็นที่ เก็บรวบรวม วัตถุมงคลนะครับ ครับ เข้ามาใน ห้องนี้นะครับ มาเจอประตูนะครับซึ่งเป็นบานประตู วัดพระธาตุพนมบานเดิมนะครับบานเก่า ที่ท่านยังเก็บรักษาไว้นะครับ นี่ก็เป็น ช่อฟ้าใบระกาหรือว่ากระจังทิศนะครับกระจังยาม เรียกขานผิดตกขออภัยนะครับ นี่ก็กองมโหระทึกเก่านะครับกองมโหระทึกใบใหญ่เลย น่าจะสร้างใหม่นะครับปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะ ปีสองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ก็ยังเก็บรักษาไว้นะครับอันนี้บาน บานประตูหอพระแก้วนะครับบานเดิมนะครับโอ้โห สร้างเมื่อปีสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ บูรณะใหม่เมื่อปีสองพันห้าร้อยแปดนะครับและปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็บานประตูเก่าหอพระแก้วนะครับ นะ โอ้โหสวย ครับศิลปะ พระพุทธองค์มันเป็นทุกขกิริยานะครับ ก็ จำหลักรูปพุทธประวัตินะครับ รูปพุทธประวัตินะครับ เป็นการจำหลักรูปนะอันนี้น่าจะป่าหิมพานต์นะครับมีนก มีลิงนะครับมีกินนอนนะครับ นี่ก็เป็นรูปของป่าหิมพานต์ นะครับอันนี้รูปพุทธประวัตินะครับ พระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญอยู่ใต้ต้นโพนะครับ บำเพ็ญทุกขกิริยา พระอินทร์ดีดพิณสามสาย นะครับแล้วก็ผจญ ธิดาของพญามารนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรามเกียรติ์นะครับไม่น่าจะรามเกียรติ์แน่ๆ ครับรามเกียรติ์มี ราชสิงห์นะครับ แล้วก็ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่รามเกียรติ์ อ้าวผมเดานะว่า น่าจะเป็นสิงห์สินไซนะครับ สิงไซนะ นี่คือสีโหครับ ข้างบนนี่คือสีโหนะ อันนี้สินไซ สู้กับยักษ์กุมพันนะครับ อ่าสุมนท่าเป็นบ่นี่ เอา โอ้ไม่ใช่มัจฉานุหนุมาน เอ้าตีความได้ เออผมดูข้างบนนะครับยังไม่เจอก็เลยเหมือนกับ เนี่ย แต่น่าจะเป็นน่าจะเป็นทศรามเกียรติ์นะครับรามเกียรติ์เพราะว่าเจอนางมัจฉานุนะครับกับหนุมานนะ ไม่ใช่สิสุวรรณมัจฉา กับหนุมานนะครับ เรียกก็ไม่ถูก ใบ เสมานะครับใบเสมาใหญ่ เป็นเสมาหินตั้งนะครับ เป็นการบอกเขตนะบอกเขต อุโบสถนะครับในทางพุทธศาสนา ใบเสมา ไม่เป็นเสมาเก่าเสมาเดิมนะก็เก็บไว้นะ อืม เรา เข้ามาอีก ห้องหนึ่งนะครับซึ่งถือว่า ห้องนี้อยู่ เป็นมุกนะครับถือว่ามุกยื่นออกมานะครับ นี่คือยอดพระธาตุพนมเดิมนะครับ นะ สร้างโดยพระเจ้า ราชครูนะครับ โทนสเมกแห่งอาณาจักรเวียงจันทร์นะครับ ใน ราวพุทธศตวรรษที่ยี่สิบสาม ข้างใน นะครับนี่เนาะ ซ่อมแซมมาโดยตลอดนะครับ อันนี้คือ ลักษณะให้กับทุกท่านได้ชมนะครับ ก็ถือว่า เป็นของโบราณนะครับ ก่อนที่พระธาตุพนมท่านจะล้มนี่คือส่วนยอดนะครับส่วนยอด ของ พระธาตุพนม องค์เดิมนะครับ ก็ท่านใดมาถึงก็มากราบมาไหว้มาสักการะบูชาก็ได้นะครับ
ก็เห็นแต่ป๊าป๊าไงไม่เห็นหนู
กาต้นมุนกา อย่ายกอันนี้นะครับเสี่ยงเลย จะเริ่มจะเริ่มลูกจะเริ่มจะเริ่ม
เบามาก
ครับตอนนี้เราเข้าไปตรงสถูปนะครับ ซึ่งประดิษฐาน พระธาตุพนม องค์เดิมนะครับ ตั้งอยู่ เป็นเกาะนะครับกลางน้ำโอ้ปลาบึก ผมดูปลาบึก โอ้โห ตัวใหญ่ อืม
เดี๋ยวปู่จะเรียกปลามาให้ดู
เต็มเลย
โยมเขาถวายอันนี้มันค่อยจะได้
โอ้ครับผม โอ้
เออ
เอาหนูหนูปลาบึกปลาบึก ปลาบึกหรือสวายเนาะเนาะตามันคือสูงสูงเนาะ
โอ้บ่จะได้เรา
คันคันปลาบึกตามันจิต่ำได้ผม
แม่นบ่โอ้ก็บ่รู้เรื่อง
แต่ว่าแบบ เอามันผสมพันธุ์กันไปไปแห้งละ
เพราะว่าเรื่องสี
โอ้ดูลูก
เรื่องเนี่ย
โอ้หนูโดนนกก็เต็มไปหมดเลย
เอาหนูหนูจะให้ไหม ตอนนี้เราอยู่ที่ ด้านหน้าองค์พระธาตุพนมนะครับจะมีสถูปนะ เป็นสถูปที่ ประดิษฐาน เป็นสถูปเก่าๆพนมองค์เดิม โอ้พยายามทำเกี่ยวกับงดงามมาก ตรงนี้เลย